ฆฏิการสูตร พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่สิบสาม ข้อที่สี่ร้อยสาม ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในโกศลชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเสด็จแวะออกจากทาง แล้วได้ทรงแย้มพระสรวลในประเทศแห่งหนึ่ง ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์ได้มีความคิดว่า เหตุอะไรหนอ ปัจจัยอะไร ที่พระผู้มีพระภาคทรงแย้มพระสรวล พระตถาคตทั้งหลายจะทรงแย้มพระสรวล โดยหาเหตุมิได้นั้นไม่มี ดังนี้ ท่านพระอานนท์จึงทำผ้าอุตราสงเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุอะไรหนอ ปัจจัยอะไร ที่พระผู้มีพระภาคทรงแย้มพระสรวล พระตถาคตทั้งหลายจะทรงแย้มพระสรวล โดยหาเหตุมิได้นั้นไม่มี ดูก่อนอานนท์ เรื่องเคยมีมาแล้ว ที่ประเทศนี้ได้มีนิคมชื่อเวภาลิคะ เป็นนิคมมั่งคั่งและเจริญ มีคนมาก มีมนุษย์หนาแน่น พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอาศัยเวภาลิคะนิคมอยู่ ดูก่อนอานนท์ ได้ยินว่าที่นี่เป็นพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนั่งตรัสสอนภิกษุสงฆ์ที่นี่ ครั้งนั้นท่านพระอานนท์ได้ปูผ้าสังกติสี่ชั้นถวาย แล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นขอพระผู้มีพระภาคประทับนั่งเถิด เมื่อเป็นเช่นนี้ ภูมิประเทศนี้จะได้เป็นส่วนที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์ทรงบริโภค พระผู้มีพระภาค ประทับนั่งบนอาสนะที่ท่านพระอานนท์ปูถวายแล้ว จึงตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เรื่องเคยมีมาแล้ว ในประเทศนี้มีนิคมชื่อเวภาลิคะ เป็นนิคม มั่งคั่งและเจริญมีคนมาก มีมนุษย์หนาแน่น ดูก่อนอานนท์ พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอาศัยเวภาลิคะนิคมอยู่ ได้ยินว่าที่นี่เป็นพระอารามของพระผู้มีพระภาค ทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนั่งตรัสสอนภิกษุสงฆ์ที่นี่ มีช่างหม้อชื่อฆฏิการะ เป็นอุปถากของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอุปถากผู้เลิศมีมานพชื่อโชติปาละเป็นสหายของช่างหม้อชื่อฆฏิการะ เป็นสหายที่รักครั้งนั้นฆฏิการะช่างหม้อ เรียกโชติปาละมานพมาว่า มาเถิดเพื่อนโชติปาละ เราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมมุติกันว่าเป็นความดีดูก่อนอานนท์เมื่อฆฏิการะช่างหม้อกล่าวอย่างนี้แล้วโชติปาละมานพได้กล่าวว่าอย่าเลยเพื่อนฆฏิการะจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณะศีรษะโล้นนั้นที่เราเห็นแล้วเล่า ดูก่อนอานนท์แม้ครั้งที่สองฆฏิการะช่างหม้อก็ได้กล่าวกับโชติปาละมานพว่า มาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมมุติกันว่าเป็นความดี แม้ครั้งที่สองโชติปาละมานพก็ได้กล่าวว่าอย่าเลยเพื่อนฆฏิการะจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณะศีรษะโล้นนั้นที่เราเห็นแล้วเล่า แม้ครั้งที่สามฆฏิการะช่างหม้อก็ได้กล่าวว่ามาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สมมุติกันว่าเป็นความดี ดูก่อนอานนท์แม้ครั้งที่สามโชติปาละมานพ ก็กล่าวว่าอย่าเลยเพื่อนฆฏิการะจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณะศีรษะโล้นนั้นที่เราเห็นแล้วเล่า เพื่อนโชติปาละถ้าอย่างนั้นเรามาถือเอาเครื่องสำหรับสี่ตัวเมื่อเวลาอาบน้ำไปแม่น้ำเพื่ออาบน้ำกันเถิด โชติปาละมานพ รับคำฆฏิการะช่างหม้อแล้ว ดูก่อนอานนท์ลำดับนั้นฆฏิการะช่างหม้อและโชติปาละมานพ ได้ถือเอาเครื่องสำหรับสี่ตัวเมื่อเวลาอาบน้ำไปยังแม่น้ำเพื่ออาบน้ำครั้งนั้นแลฆฏิการะช่างหม้อได้เรียกโชติปาละมานพมากล่าวว่า เพื่อนโชติปาละ นี้ก็ไม่ไกลพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเถิดเพื่อนโชติปาละ เราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมมุติกันว่าเป็นความดี ดูก่อนอานนท์เมื่อฆฏิการะช่างหม้อกล่าวอย่างนี้แล้วโชติปาละมานพได้กล่าวกับฆฏิการะช่างหม้อว่า อย่าเลยเพื่อนฆฏิการะจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณะโล้นนั้นที่เราเห็นแล้วเล่าแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามฆฏิการะช่างหม้อก็ได้เรียกโชติปาละมานพมากล่าวว่า เพื่อนโชติปาละนี้ไม่ไกลพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสมมติกันว่าเป็นความดี แม้ครั้งที่สามโชติปาละมานพก็ได้กล่าวกับฆฏิการะช่างหม้อว่าอย่าเลยเพื่อนฆฏิการะจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณะศีรษะโล้นนั้นที่เราเห็นแล้วเล่าดูก่อนอานนท์ลำดับนั้นฆฏิการะช่างหม้อได้จับโชติปาละมานพที่ชายพกแล้วกล่าวว่า เพื่อนโชติปาละ นี้ก็ไม่ไกลพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมมุติกันว่าเป็นความดี ลำดับนั้นโชติปาละมานพ ให้ฆฏิการะช่างหม้อปล่อยชายพกแล้วกล่าวว่า อย่าเลยเพื่อนฆฏิการะ จะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณะศีรษะโล้นนั้นที่เราเห็นแล้วเล่า ดูก่อนอานนท์ลำดับนั้นฆฏิการะช่างหม้อจับโชติปาละผู้อาบน้ำดำเกล้าที่ผมแล้วกล่าวว่า เพื่อนโชติปาละนี้ไม่ไกลพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเถิดเพื่อนโชติปาละ เราจักเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สมมติกันว่าเป็นความดีครั้งนั้นโชติปาละมานพมีความคิดว่า น่าอัศจรรย์หนอท่านไม่เคยมีมาหนอท่านที่ฆฏิการะช่างหม้อผู้มีชาติต่ำ มาจับที่ผมของเราผู้อาบน้ำดำเกล้าแล้ว การที่เราจะไปนี้เห็นจะไม่เป็นการไปเล็กน้อยหนอ ดังนี้แล้วได้กล่าวกับฆฏิการะช่างหม้อว่า เพื่อนฆฏิการะการที่เพื่อนทำความพยายามตั้งแต่ชักชวนด้วยวาจาจับที่ชายพก จนล่วงเลยถึงจับที่ผมนั้น ก็เพื่อจะชวน ให้กันไปในสำนักพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเท่านั้นเองหรือ เท่านั้นเองเพื่อนโชติปาละ จริงเช่นนั้นเพื่อน ก็การที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นความดี เพื่อนฆฏิการะ ถ้าอย่างนั้นจงปล่อยเถิดเราจักไป ดูก่อนอานนท์ ครั้งนั้นฆฏิการะช่างหม้อและโชติปาละมานพได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับ ฆฏิการะช่างหม้อถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วนั่งณที่โคนสวนข้างหนึ่ง ส่วนโชติปาละมานพได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นผ่านการปราศัยให้พอระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่โคนสวนข้างหนึ่ง ฆฏิการะช่างหม้อ นั่งณที่โคนสวนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี่โชติปาละมานพเป็นสหายที่รักของข้าพระพุทธเจ้า ขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงแสดงธรรมแก่โชติปาละมานพนี้เถิด ดูก่อนอานนท์ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยังฆฏิการะช่างหม้อและโชติปาละมานพให้เห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาจหาร ให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถา ลำดับนั้น ฆฏิการะช่างหม้อและโชติปาละมานพ อันพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาจหาร ให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถา เพลิดเพลินชื่นชม พระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ลุกจากอาสนะถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำประทักษิณแล้วหลีกไป ดูก่อนอานนท์ ครั้งนั้นโชติปาละมานพได้ถามฆฏิการะช่างหม้อว่า เพื่อนฆฏิการะ เมื่อท่านฟังธรรมนี้อยู่ และเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านจะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตหรือหนอ เพื่อนโชติปาละ ท่านก็รู้อยู่ว่าเราต้องเลี้ยงมารดาบิดาซึ่งเป็นคนตาบอดผู้ชราแล้วมิใช่หรือ เพื่อนฆฏิการะ ถ้าเช่นนั้นเราจะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ดูก่อนอานนท์ ครั้งนั้นฆฏิการะช่างหม้อและโชติปาละมานพได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ฆฏิการะช่างหม้อได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี่โชติปาละมานพเป็นสหายที่รักของข้าพระพุทธเจ้า ของพระผู้มีพระภาคทรงให้โชติปาละมานพนี้บวชเถิดดังนี้ โชติปาละมานพได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นเมื่อโชติปาละมานพอุปสมบทแล้วไม่นานประมาณกึ่งเดือน พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ในเวภนิคะนิคม ตามควรแก่พระพุทธาภิรมย์แล้ว เสด็จหลีกจาริกไปทางพระนครพาราณสี เสด็จจาริกไปโดยลำดับถึงพระนครพาราณสีแล้ว ดูก่อนอานนท์ได้ยินว่าในคราวนั้น พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสี ครั้งนั้น พระเจ้ากาสีทรงพระนามว่ากิกิ ได้ทรงสดับว่า ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จถึงพระนครพาราณสี ประทับอยู่ณป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสี ครั้งนั้น พระเจ้ากิกิกาสิราช รับสั่งให้เทียมราชยานที่ดีๆแล้ว ทรงราชยานอย่างดีเสด็จออกจากพระนครพาราณสี ด้วยราชยานอย่างดี ด้วยราชานุภาพอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อจะเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จไปโดยเท่าที่ยานจะไปได้แล้ว เสด็จลงจากราชยาน เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาท เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ดูก่อนอานนท์ พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยังพระเจ้ากิกิกสิราช ให้ทรงเห็นแจ้ง ให้ทรงสมาทาน ให้ทรงอาจหาญ ให้ทรงร่าเริง ด้วยธรรมีคาถา ลำดับนั้น พระเจ้ากิกิกสิราช อันพระผู้มีพระภาค ทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ทรงเห็นแจ้ง ให้ทรงสมาทาน ให้ทรงอาจหาญ ให้ทรงร่าเริง ด้วยธรรมีคาถาแล้ว ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารของหม่อมฉันในวันพรุ่งนี้ พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรับด้วยอาการดุษณีภาพ พระเจ้ากิกิกสิราชทรงทราบว่าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์แล้วเสด็จลุกจากอาสนะถวายบังคม ทรงทำประทักษิณแล้วเสด็จหลีกไป พอล่วงราตรีนั้นไป พระเจ้ากิกิกสิราชรับสั่งให้ตกแต่งขาทนียะโภชนียะอันประณีต ล้วนแต่เป็นข้าวสาลีอันขาวและอ่อน มีสิ่งดำเก็บออกหมดแล้วมีแกงและกับเป็นอเนกในพระราชนิเวศของท้าวเธอ แล้วรับสั่งให้ราชบุรุษไปกราบทูลภัตตาการว่า ได้เวลาแล้วพระเจ้าข้าภัตตาหารสำเร็จแล้ว ดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังพระราชนิเวศของพระเจ้ากิกิกสิราชประทับนั่งบนอาสนะที่เขาจัดถวาย พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ลำดับนั้นพระเจ้ากิกิกสิราชทรงอังคาสภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้อิ่มหนำเพียงพอด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยพระหัตถ์ของท้าวเธอ ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยเสร็จ วางพระหัตถ์จากบาตรแล้ว พระเจ้ากิกิกสิราชทรงถืออาสนะอันต่ำ ประทับนั่งณที่โคนสวนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคทรงรับการอยู่จำพรรษาณเมืองพาราณสีของหม่อมฉันเถิด หม่อมฉันจักได้บำรุงพระสงฆ์เห็นปานนี้ พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าเลยมหาบพิตร อาตมาภาพรับการอยู่จำพรรษาเสียแล้ว แม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม พระเจ้ากิกิกสิราชได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคทรงรับการอยู่จำพรรษาณเมืองพาราณสีของหม่อมฉันเถิด หม่อมฉันจักได้บำรุงพระสงฆ์เห็นปานนี้ แม้ครั้งที่สามพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่า อย่าเลยมหาบพิตรอาตมาภาพรับการอยู่จำพรรษาเสียแล้วครั้งนั้น พระเจ้ากิกิกาสิราชทรงเสียพระทัยทรงโทมนัสว่า พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงรับการอยู่จำพรรษาณเมืองพาราณสีของเราเสียแล้วดังนี้ แล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีใครอื่นที่เป็นอุปถากยิ่งกว่าหม่อมฉันหรือ มีอยู่มหาบพิตร นิคมชื่อเวภนิคะ ช่างหม้อชื่อฆฏิการะ อยู่ในนิคมนั้น เขาเป็นอุปถากของอาตมาภาพ นับเป็นอุปถากชั้นเลิศ พระองค์แลทรงเสียพระทัยมีความโทมนัสว่า พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ทรงรับการอยู่จำพรรษาในเมืองพาราณสีของเราเสียแล้ว ความเสียใจและความโทมนัสนี้นั้น ย่อมไม่มีและจักไม่มีในช่างหม้อฆฏิการะ ดูก่อนมหาบพิตร ช่างหม้อฆฏิการะแล ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เว้นขาดจากปาณาติบาต เว้นขาดจากอทินนาทาน เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เว้นขาดจากมุสาวาท เว้นขาดจากน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ดูก่อนมหาบพิตร ช่างหม้อฆฏิการะ เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่ ดูก่อนมหาบพิตร ช่างหม้อฆฏิการะ เป็นผู้หมดสงสัยในทุกข์ ในทุกขสมุทัย ในทุกขนิโรธ ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา บริโภคภัตหนเดียว ประพฤติพรหมจรรย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม ปล่อยวางแก้วมณีและทองคำ ปราศจากการใช้ทองและเงิน ดูก่อนมหาบพิตร ช่างหม้อฆฏิการะแล ไม่ขุดแผ่นดินด้วยศากและด้วยมือของตน นำมาแต่ดินตลิ่งพัง หรือขุยหนู ซึ่งมีอยู่ด้วยหาบ ทำเป็นภาชนะแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ในภาชนะนี้ผู้ใดต้องการ ผู้นั้นจงวางถุงใส่ข้าวสาร ถุงใส่ถั่วเขียว หรือถุงใส่ถั่วดำไว้ แล้วนำภาชนะที่ต้องการนั้นไปเถิด ดูก่อนมหาบพิตร ช่างหม้อฆฏิการะ เลี้ยงมารดาบิดาผู้ชราตาบอด ช่างหม้อฆฏิการะ เป็นอุปาติกะจะปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการหมดสิ้นไป ดูก่อนมหาบพิตร ครั้งหนึ่ง อาตมาภาพอยู่ที่นิคมชื่อเวภนิคะนั้นเอง เวลาเช้า อาตมาภาพนุ่งแล้วถือบาตรและจีวร เข้าไปหามารดาบิดาของฆฏิการะช่างหม้อถึงที่อยู่ แล้วได้ถามว่า ดูเถิด นี่คนหาอาหารไปไหนเสียเล่า มารดาบิดาของฆฏิการะช่างหม้อตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุปถากของพระองค์ออกไปเสียแล้ว ขอพระองค์จงเอาข้าวสุกจากหม้อข้าวนี้ เอาแกงจากหม้อแกงนี้เสวยเถิด ดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นอาตมาภาพได้เอาข้าวสุกจากหม้อข้าวเอาแกงจากหม้อแกงฉันแล้วลุกจากอาสนะหลีกไปลำดับนั้นฆฏิการะช่างหม้อเข้าไปหามารดาบิดาถึงที่อยู่แล้วได้ถามว่า ใครมาเอาข้าวสุกจากหม้อข้าวเอาแกงจากหม้อแกงบริโภคแล้วลุกจากอาสนะหลีกไป มารดาบิดาบอกว่าดูก่อนพ่อ พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเอาข้าวสุกจากหม้อข้าวเอาแกงจากหม้อแกงเสวยแล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไปครั้งนั้นฆฏิการะช่างหม้อมีความคิดเห็นว่า เป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอที่พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้แก่เรา ดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นปีติและสุขไม่ละฆฏิการะช่างหม้อตลอดกึ่งเดือนไม่ละมารดาบิดาตลอดเจ็ดวัน ดูก่อนมหาบพิตรครั้งหนึ่งอาตมาภาพอยู่ที่เวภนิคะนิคมนั่นเองครั้งนั้นเวลาเช้าอาตมาภาพนุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปหามารดาบิดาของฆฏิการะช่างหม้อถึงที่อยู่ แล้วได้ถามว่าดูเถิดนี่คนหาอาหารไปไหนเสียเล่า มารดาบิดาของฆฏิการะช่างหม้อตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุปถากของพระองค์ออกไปเสียแล้ว ขอพระองค์จงเอาขนมสดจากกระเช้านี้เอาแกงจากหม้อแกงนี้เสวยเถิด ดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นอาตมาภาพได้เอาขนมสดจากกระเช้าเอาแกงจากหม้อแกงฉันแล้วลุกจากอาสนะหลีกไป ลำดับนั้นฆฏิการะช่างหม้อเข้าไปหามารดาบิดาถึงที่อยู่ แล้วได้ถามว่า ใครเอาขนมสดจากกระเช้าเอาแกงจากหม้อแกงบริโภคแล้วลุกจากอาสนะหลีกไป มารดาบิดาบอกว่า ดูก่อนพ่อ พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเอาขนมสดจากกระเช้าเอาแกงจากหม้อแกงเสวยแล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป ครั้งนั้นฆฏิการะช่างหม้อมีความคิดเห็นว่า เป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอที่พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้แก่เราดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นปิติและสุขไม่ละฆฏิการะช่างหม้อตลอดกึ่งเดือนไม่ละมารดาบิดาตลอดเจ็ดวัน ดูก่อนมหาบพิตรครั้งหนึ่งอาตมาภาพอยู่ที่เวภริคนิคมนั่นเองก็สมัยนั้นกุฏิรั่ว อาตมาภาพจึงเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงพากันไปดูหญ้าที่นิเวศของฆฏิการะช่างหม้อ เมื่ออาตมาภาพกล่าวอย่างนี้แล้วภิกษุเหล่านั้นได้กล่าวกับอาตมาภาพว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหญ้าที่นิเวศของฆฏิการะช่างหม้อไม่มี มีแต่หญ้าที่มุงหลังคาเรือนที่ฆฏิการะช่างหม้ออยู่เท่านั้น อาตมาภาพได้สั่งภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงพากันไปรื้อหญ้าที่มุงหลังคาเรือนที่ฆฏิการะช่างหม้ออยู่มาเถิด ดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นภิกษุเหล่านั้นได้ไปรื้อหญ้าที่มุงหลังคาเรือนที่ฆฏิการะช่างหม้ออยู่มาแล้ว ลำดับนั้นมารดาบิดาของฆฏิการะช่างหม้อได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายนั้นว่า ใครมารื้อหญ้ามุงหลังคาเรือนเล่า ภิกษุทั้งหลายตอบว่าดูก่อนน้องหญิง กุดีของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ารั่ว มารดาบิดาฆฏิการะช่างหม้อได้กล่าวว่าเอาไปเถิดเจ้าข้า เอาไปตามสะดวกเถิด ท่านผู้เจริญครั้งนั้นฆฏิการะช่างหม้อเข้าไปหามารดาบิดาถึงที่อยู่แล้วได้ถามว่าใครมารื้อหญ้ามุงหลังคาเรือนเสียเล่า มารดาบิดาตอบว่าดูก่อนพ่อภิกษุทั้งหลายบอกว่ากุดีของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ารั่ว ดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นฆฏิการะช่างหม้อมีความคิดเห็นว่าเป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอที่พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้แก่เรา ดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นปีติและสุขไม่ละฆฏิการะช่างหม้อตลอดกึ่งเดือน ไม่ละมารดาบิดาตลอดเจ็ดวัน และครั้งนั้น เรือนที่ฆฏิการะช่างหม้ออยู่ทั้งหลังนั้นมีอากาศเป็นหลังคาอยู่ตลอดสามเดือน ถึงฝนตกก็ไม่รั่ว ดูก่อนมหาบพิตร ฆฏิการะช่างหม้อมีคุณเห็นปานนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเป็นลาภของฆฏิการะช่างหม้อแล้วฆฏิการะช่างหม้อได้ดีแล้วที่พระผู้มีพระภาคทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้แก่เขา ดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นพระเจ้ากิกิกสิราชได้ส่งเกวียนบรรทุกข้าวสารข้าวปันทุมุทิกะสาลีประมาณห้าร้อยเล่มและเครื่องแกงอันสมควรแก่ข้าวสารนั้นไปพระราชทานแก่ฆฏิการะช่างหม้อ ครั้งนั้นราชบุรุษทั้งหลายเข้าไปหาฆฏิการะช่างหม้อแล้วได้กล่าวว่าดูก่อนท่านผู้เจริญนี้ข้าวสารปันทุมุทิกะสาลีบรรทุกเกวียนประมาณห้าร้อยเล่มและเครื่องแกงอันสมควรแก่ข้าวสารนั้น พระเจ้ากิกิกสิราชทรงมาพระราชทานแก่ท่านแล้ว จงรับของพระราชทานเหล่านั้นไว้เถิด ฆฏิการะช่างหม้อได้ตอบว่า พระราชามีพระราชกิจมาก มีพระราชกรณียะมาก ของที่พระราชทานมานี้อย่าเป็นของข้าพเจ้าเลย จงเป็นของหลวงเถิด ดูก่อนอานนท์ เธอจะพึงมีความคิดเห็นว่า สมัยนั้น คนอื่นได้เป็นโชติปาละมานพแน่นอน แต่ข้อนั้นเธอไม่ควรเห็นอย่างนั้น สมัยนั้นเราได้เป็นโชติปาละมานพ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้ว พระอานนท์ยินดีชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้ว ดังนี้แล จบฆฏิการะสูตร